อยากจะไม่ผิดศีลนั่งทำสมาธินั่งสมาธิชั่วโมงหนึ่งก็ศีลบริสุทธิ์ชั่วโมงหนึ่ง เห็นไหม อัตโนมัติเลยศีลบริสุทธิ์ได้ทานมาด้วยเราศีลห้าบริบูรณ์เนี่ยโสดาบันเอาศีลห้าพระองค์บอกศีลห้าบริบูรณ์เนี่ยขณะนั่งสมาธิเนี่ยได้ไปฆ่าสัตว์ไหมไม่ได้ฆ่าลักทรัพย์ไหมไม่ได้ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดโกหกดื่มสุราไม่ได้ทำเลยศีลห้าบริบูรณ์1ชั่วโมงถ้าเรานั่งสมาธิ24ชั่วโมงศีลบริบูรณ์24ชั่วโมง ไม่ต้องไปนั่งนับข้อศีลเลย จับนั่งสมาธิจับตัวเราเองเนี่ยมานั่งสมาธิรู้ลมเข้าลมออกลมเข้าลมออกปุ๊บศีลมาเอง แล้วก็เป็นการให้ทานด้วยศีลห้าเนี่ยพระศาสดาบอกเป็นมหาทานชั้นเลิศ